สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับแล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าจะซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นนะครับมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่นะครับมาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย อยากจะดูโปรของ iPhone รุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับหรือว่าอยากจะให้ผมนำ iPhone รุ่นไหนมาแกะกล่องให้ดู ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาอีกครั้งหนึ่งของ iPhone 13 นะครับซึ่งก็มีโปรใหม่ออกมาอีกแล้วนะครับสามารถซื้อได้ในราคาประมาณ 10,000 ต้นๆ เท่านั้นสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับส่วนราคาเครื่องเปล่าก็มีมาอัปเดตให้ได้ดูกันเหมือนเดิมนะครับท่านใดที่กำลังสนใจนะครับอยากจะซื้อ iPhone 13 หรือว่าไม่แน่ใจนะครับว่าจะซื้อเป็นรุ่นไหนดีมาดูราคาของ iPhone 13 ล่าสุดกันนะครับไม่แน่ว่าท่านอาจจะสนใจก็ได้นะครับสำหรับ iPhone รุ่นนี้ ตัวเครื่องเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับรุ่นนี้มีขนาดหน้าจอ 6.1 นิ้วเท่ากันเลยนะครับกับ iPhone 14 แล้วก็ที่สำคัญนะครับเป็นชิปตัวเดียวกันกับ iPhone 14 ด้วย บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับ iPhone 13 ในส่วนของสีก็มีให้เลือกหลายสีด้วยนะครับชอบสีไหนก็ลองไปเลือกซื้อกันได้ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 21 กุมภาพันธ์ ปี 2023 นะครับเริ่มต้นดูราคากันที่จากทางด้านแอป Lazada กันก่อนสำหรับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันนะครับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยจะจำหน่ายโดยทาง Apple นะครับมาขายผ่านทาง Lazada เป็นร้าน LazMall นะครับมั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้อย่างแน่นอน จากราคาปกติ 29,900 บาทนะครับลดราคาล่าสุดเหลือ 28,400 วิธีการจ่ายเงินเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้ 10 เดือนนะครับผ่อนเดือนละ 2,840 บาทต่อเดือนดอกเบี้ยเป็น 0% มีให้เลือกทั้งหมด 6 สีนะครับความจุเริ่มต้นที่ 128 กิกถึง 512 กิกะไบต์สินค้าก็เป็นของแท้ 100% นะครับเปลี่ยนคืนได้ด้วยภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ส่วนร้านที่ 2 ที่นำมาให้ดูกันนะครับสำหรับ iPhone 13 จัดจำหน่ายโดยร้าน iStudio นะครับมาขายผ่านทางแอป Lazada เช่นเดียวกัน จากราคาปกติ 29,900 นะครับก็ลดราคาล่าสุดเหลือ 28,200 บาทนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 6 สี ความจุมี 3 ความจุนะครับวิธีการจ่ายเงินก็เลือกเป็นเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันให้เช่นเดียวกันนะครับ 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายจาก Lazada นะครับสำหรับ iPhone 13 จัดจำหน่ายโดยทาง Banana IT นะครับมาขายผ่านทางแอป Lazada จากราคาปกติ 29,900 ลดราคาล่าสุดเหลือ 28,500 บาทนะครับ มีให้เลือก 2 สีตอนนี้นะครับ ก็คือจะเป็นสีดำแล้วก็สีน้ำเงิน ความจุมี 128 แล้วก็ 512 กิก วิธีการจ่ายเงินก็เก็บเงินปลายทางได้เหมือนกัน สินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับ เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ นี่เป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรสำหรับ iPhone 13 นะครับ จากแอป Lazada ที่ผมได้เลือกเอาร้านที่มีคนสั่งซื้อเยอะนะครับ มีรีวิวเยอะ ถ้าท่านสั่งซื้อมั่นใจได้เลยนะครับว่าเป็นของแท้แล้วก็ได้รับสินค้าอย่างแน่นอน วิธีการจ่ายเงินนะครับ เราสามารถเลือกเป็นเก็บเงินปลายทางได้นะครับ เพื่อความสบายใจของเราด้วย ในส่วนของราคาจากแอป Shopee นะครับ เครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันสำหรับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับ จัดจำหน่ายโดยร้าน Studio 7 ในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ 28,500 สำหรับความจุ 128 กิกนะครับ ส่วนถ้าเป็น 512 กิกก็ 38,500 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยากจะผ่อนได้แล้วก็จัดส่งให้ฟรีสำหรับสีมีเกือบครบทุกสีนะครับ จะขาดเฉพาะสีแดงเท่านั้น ความจุเริ่มต้นที่ 128 กิก สินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับ เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี อีกร้านหนึ่งจาก Shopee เหมือนกันนะครับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับ จัดจำหน่ายโดยร้าน iStudio นะครับ มั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้อย่างแน่นอน ในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ 28,200 บาทสำหรับความจุ 128 กิกนะครับ ถ้าเป็น 38,500 ก็จะเป็นความจุ 512 กิกะไบต์ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ มีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้ด้วยนะครับ แล้วก็จัดส่งให้ฟรีสำหรับสีมีครบทุกสี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาจากทางด้านแอป Shopee ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับ หรือว่าอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติม ก็เข้าไปดูเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ปิดท้ายกันที่ราคาจาก Power Buy นะครับ ร้านนี้ก็จะมีหน้าร้านอยู่ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับ หรือว่าจะสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ของ Power Buy ก็ได้สำหรับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ ความจุ 128 กิกะไบต์จากราคาปกติ 29,900 ลดราคาล่าสุดเหลือ 28,490 บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ หรือว่าจะไปซื้อที่หน้าร้านก็ได้นะครับสำหรับ iPhone 13 จาก Power Buy โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 13 นะครับ ราคาในช่วงเกือบจะปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับ โดยรวมราคาเครื่องเปล่าก็จะอยู่ที่ประมาณ 28,000 นะครับ ไม่เกิน 28,500 ถามว่าคุ้มไหมนะครับ ถ้าเทียบกับ iPhone 14 ผมว่า 13 คุ้มกว่านะครับ เพราะว่าเป็นชิปตัวเดียวกันอย่างที่ผมบอกไป แต่ว่าได้ราคาที่ถูกกว่าพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านชอบรุ่นไหนนะครับ อยากจะซื้อเป็น iPhone 14 ก็ได้ หรือว่าจะเลือกเป็น iPhone 13 ราคาของเครื่องเปล่าทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ 28,000 ถึง 18,500 ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับที่ผมได้เกริ่นไปตอนต้นคลิปนะครับว่าสามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้นประมาณ 10,000 ต้นๆเท่านั้น ซึ่งเป็นโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับจากทางด้านค่าย True Move H นี่เลยนะครับสำหรับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยจากค่าย True นะครับซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 11,400 บาทเท่านั้นสำหรับสีตอนนี้มีเหลือ 3 สีนะครับเป็นสีดำสีน้ำเงินแล้วก็สีชมพู ความจุมี 1 ความจุนะครับ128 กิกะไบต์สั่งซื้อออนไลน์ใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,500 บาทนะครับถ้าเราสั่งซื้อออนไลน์นะครับจะเลือกให้เขาส่งมาให้เราถึงบ้านก็ได้ หรือว่าเราสั่งซื้อออนไลน์แล้วไปรับที่ศูนย์ True Shop ใกล้บ้าน แบบนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันสำหรับรายละเอียดของโปรเน็ตนะครับมาดูกันที่แบบแรก ซึ่งก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบัน True Move H นะครับซื้อได้ในราคา 11,400 แน่นอนว่าถ้าเราอยากจะซื้อราคานี้จะต้องเป็นลูกค้าปัจจุบันของ True Move H เท่านั้นนะครับซึ่งสิทธิพิเศษนี้ก็ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย แต่ว่าถ้าเราจะไปเปิดเบอร์ใหม่นะครับซื้อได้ในราคา 20,200 บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1399 นะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา 18 เดือน โปร 1399 ซื้อได้ราคา 20,200 เช่นเดียวกัน ไม่มีค่าเน็ตล่วงหน้านะครับสัญญา 15 เดือน แล้วก็โปร 1199 ซื้อได้ราคา 22,400 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา 18 เดือนนะครับคนที่อยากจะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน ก็ซื้อได้ราคา 18,400 นะครับแล้วก็โปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์ ก็ซื้อได้ราคา 18,400 เช่นเดียวกัน เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่นะครับซื้อได้ราคา 20,900 บาท เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 3,210 บาท ถ้าเป็นโปร 799 ก็ซื้อได้ราคา 24,400 เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 28,900 บาทนะครับนี่เป็นโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตจากทางด้านค่าย True นะครับซึ่ง iPhone 13 ก็ซื้อได้ที่ราคา 11,400 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แต่ว่ามีเงื่อนไขนะครับก็คือจะต้องเป็นลูกค้าของ True Move H เท่านั้น ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้นะครับที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายที่ 2 เป็นของค่าย dtac นะครับ iPhone 13 มีหลายโปรโมชั่นให้เราเลือกสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับซื้อได้ราคา 15,100 ลูกค้า dtac แบบรายเดือน อายุการใช้งาน 90 วันขึ้นไปนะครับรวมไปถึงการเปิดเบอร์ใหม่ ก็ซื้อได้ราคา 16,600 บาท เครื่องเปล่านะครับจากราคาปกติ 29,900 ก็ลดราคาเหลือเพียง 27,900 บาทนะครับลูกค้า Platinum Blue Member นะครับอายุการใช้งาน 12 เดือนขึ้นไป ซื้อได้ราคา 14,600 แล้วก็ลูกค้า Gold Member ซื้อได้ราคา 15,600 บาท มาดูรายละเอียดของโปรย้ายค่ายกันนะครับซื้อได้ในราคา 15,100 เมื่อย้ายค่ายมาใช้ dtac แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 2199 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 4,800 บาทนะครับโปร 1499 ซื้อได้ราคา 18,400 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,100 บาท แล้วก็โปร 1099 ซื้อได้ราคา 24,000 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,200 บาทนะครับทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าไปหาซื้อกันได้นะครับที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายเป็นของค่าย AIS นะครับ iPhone 13 ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 28,200 บาท โปรเน็ตรายเดือนสำหรับโปร AIS Hot Deal นะครับซื้อได้ราคา 18,500 มีค่าเน็ตล่วงหน้าประมาณ 3,500 บาท ลูกค้าเซเลเนตซื้อได้ราคา 19,500 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ส่วนลูกค้า AIS Best Buy นะครับสำหรับคนที่ใช้เบอร์แบบรายเดือนของทาง AIS อยู่แล้วซื้อได้ราคา 25,000 โปรใหม่จากทาง AIS นะครับก็จะมีเป็นโปร AIS Pay Later นะครับผ่อนค่าเครื่องกับบิล AIS ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 9,860 บาท ลูกค้าทั่วไปราคา 28,200 นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขาโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดนะครับสำหรับการซื้อ iPhone 13 ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตนะครับท่านชอบแบบไหนสามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับอยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee สั่งซื้อกันได้นะครับลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรนะครับก็เริ่มต้นที่ประมาณ 11,000 บาท สามารถไปซื้อได้ตามศูนย์มือถือรายละเอียดก็เป็นอย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมดนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ